คุณผู้ชมยังอยู่ที่ชลบุรีนะครับ กับกรณีเพจอยากดังเดี๋ยวจัดให้ return part 6 part 6อีกแล้วนะครับ
มาอีกแล้ว
เพจนี้ดังเหลือเกินเขาเอาคลิปวิดีโอครับมาโพสต์
ค่ะ
เป็นคลิปที่มีสาวขับรถเก๋งพยายามถอยเข้าหมู่บ้านนะครับ แห่งหนึ่งแล้วก็ไปชนเข้ากับมอเตอร์ไซค์แล้วก็มีปากเสียงกันนะ
อืม
ก่อนที่คนขับรถเก๋งเนี่ยเขาถือกระบองไม้ครับ
โอ้โฮ
ลงมาจะทำร้ายแล้วก็ทำร้ายแล้วด้วยนะครับ
ขนาดนั้นเลย
ใช่เขาเรียกได้ว่าหัวร้อนเหลือเกินแคปชั่นบอกแบบนี้หัวร้อนบนท้องถนน รถเก๋งเข้าหมู่บ้านไม่ได้ ถอยชนมอเตอร์ไซค์สาวยาคู
อืม
แถมลงมาทำร้ายด้วย ซึ่งหลังเกิดเหตุนะครับ ผู้ก่อเหตุได้เข้ามาขอดูกล้องวงจรปิดจากทางหมู่บ้านนะ
แล้วบอกว่า
แล้วก็บอกว่า เอ๊ะนี่หงายการ์ดเลยบอกว่าอะไรนะ
หงายการ์ดหงายการ์ด
หงายการ์ดป้องกันตัว
ค่ะ
เอ๊ะแต่ภาพเนี่ยเหมือนพี่ขับรถขายยาคูเขาไม่ได้จะทำร้ายอะไรเขานะเขาป้องกันตัวจากอะไรอ๋อไม่แน่ใจ
อืม คือ สาวขายยาคูลท์อะเขาถอยให้ไม่ได้เพราะว่ารถเขาหนัก
รถเขาหนักถ้าคุณเคยอุดหนุนสาวยาคูนะ จะรู้ว่าข้างหลังเนี่ยนอกจากยาคูแล้วยังมีน้ำแข็ง
ค่ะ
แพ็คไว้หนักมากๆ การจะถอยหลบถอยอะไรเนี่ยอาจจะลำบากเขาก็เลยอาศัยบีบแตรนะอาจจะรำคาญก็ได้แต่ไม่น่าจะหัวร้อนขนาดนี้คุณผู้ชมเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อวันที่
อืม อืม ค่ะ
2 มีนาคมที่ผ่านมานะครับ แล้วก็เมื่อวานนี้ผู้สื่อข่าวก็ลงพื้นที่ไปนะครับ ไปติดตามความคืบหน้าจากกรณีดังกล่าวที่มีการโพสต์ในเพจเนี่ยนะครับ ไปที่หน้าหมู่บ้านแห่งหนึ่งที่ตำบลทุ่งสุขลาอำเภอศรีราชาจังหวัดชลบุรีครับ ไปพบกับพี่คนนี้แหละครับ เจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัย พยานที่เห็นเหตุการณ์ในวันนั้นเขาเล่าแบบนี้เลยครับว่าช่วงเวลาที่เกิดเหตุ มีคนขับรถยนต์รถเก๋งสีดำเนี่ยเป็นผู้หญิงนะสวมกางเกงขาสั้น สวมเสื้อสีเหลือง ขณะขับมาก็ขับเลยหมู่บ้านเหมือนจะเลยไปแหละ แต่ว่าเอ๊ะนึกในใจว่าน่าจะผิดหมู่บ้านแล้วล่ะก็เลยถอยกลับมา
ค่ะ
ปรากฏว่าไม่ทันจะถอยดีนะครับ ก็ไปเจอกับรถจักรยานยนต์เป็นสาวยาคูแต่ก่อนเขาปั่นจักรยานใช่ไหมสาวยาคูเดี๋ยวนี้
ค่ะ
ขับมอเตอร์ไซค์แล้ว
มันปั่นไม่ไหวแล้ว
มา ปั่นไม่ไหวแล้วทีนี้รถเก๋งก็เลยแบบจะถอยแต่สาวยาคูถอยให้ไม่ได้ครับ ก็เลยพยายามบีบแตรรถ สาวรถเก๋งไม่รู้ยังไงตามภาพคุณผู้ชมหัวร้อนเดินปรีออกจากรถแล้วก็ถือไม้น่าจะเป็นไม้หน้าสามนะเป็นไม้กระบองเนี่ยเดินเข้ามาฟาดไปที่สาวยาคูตามข่าวบอกว่า 5-6 ทีแต่ดูในภาพนับเอาแล้วกันว่าเท่าไหร่ประมาณสัก 2-3 ทีหรือไม่อย่างไรนะพอฟาดแบบนั้นปุ๊บแล้วครับโอ้โหครับ ทั้งรปภ.ทั้งพลเมืองดีที่เขาเห็นเหตุการณ์เนี่ยเขาก็พยายามออกมาห้ามแต่ภาพมันบันทึกไว้ชัดเจนว่าเกิดอะไรขึ้นนะครับแล้วก็เขาบอกแบบนี้พอเกิดเหตุได้สักพักหนึ่งสาวคนที่ถือไม้ไปฟาดสาวยาคูเนี่ยขับรถกลับมาติดต่อพยายามติดต่อนิติบุคคลของหมู่บ้านแห่งนี้นะครับเพื่อจะขอกล้องวงจรปิดไปดูแล้วก็บอกกับนิติบุคคลในทำนองว่าเธอมาป้องกันตัวนี่ป้องกันตัวอย่างไร
อืม
สาวยาคูจะเขวี้ยงน้ำแข็งใส่ก็ไม่ใช่นะฮะ
จะเขวี้ยงขวดยาคูลท์ใส่เหรอคะ? อืม
ก็ดูจากภาพเอาแล้วกันคุณผู้ชมว่าใครทำอะไรอย่างไรแต่เสื้อสีเหลืองเธอบอกว่าเธอป้องกันตัวนะเอาไปฟังเสียงรปภ.หมู่บ้านเล่าเหตุการณ์ให้ฟังหน่อยครับ
เขาเข้ามาเขาบอกว่าก็เลยถามเขาว่า เออมาไปไหนคะไปติดต่อเรื่องอะไรคะเพราะว่าเรื่องอะไรเขาบอกว่าอ๋อ มา สปอร์ตทาว214อ๋อไม่ใช่จ้าเฟสนู้นก็บอกเขาก็เลยชี้ไปตรงไปนี่ แล้วก็เลี้ยวขวาเลยนะคะทีนี้รถมันก็ไม่มีใช่ไหมคะก็เลย
ครับ
เขาก็เลยบอกเดี๋ยวหนูถอยไป ไม่มีเลยถนนว่าง ก็เลยเขาก็เลยถอยไปพอดีไอ้น้องขายยาคูอ่ะเขามาพอดีค่ะมาพอดีแล้วก็
อืม
คือไม่ถอยให้กันนะคะ
อืมแล้วหลังจากรถเก๋งของมันลงมาทำอะไร
เขาก็ทะเลาะกันเถียงอะไรกันไม่รู้ก็เลยเข้าไป ที่นี่กันเขาบอกว่าทำไมไม่ถอยเห็นรถถอยไหมคะทำไมไม่ถอยแต่ว่ารถยาคูเขาถอยหลังยากใช่ไหมคะเพราะว่ามันหนัก
ถอยไม่ได้อืม ครับ
ทีนี้น้องคนนี้เอาน้องสาวยาคูอ่ะเขาก็จะเบี่ยงมาทางนี้ใช่ไหมคะ
ครับ
รถเก๋งเขาก็ขับดักหน้าไม่ให้ไป
อืม
พอเขาจะไปทางนู้น รถสายยาคูจะไปทางนู้นอ้อมมาทางหลังเขาก็ถอยหลังไม่ให้มาสักพักนึงไม่รู้ทะเลาะกันไปทะเลาะกันมาเขาก็ลงจากรถคว้าไม้ตะบองไปตีน้องเขาเลย
อืม
สำหรับผู้เสียหายซึ่งเป็นสาวยาคูตามคลิปเนี่ยคุณผู้ชมครับ อาการล่าสุดของเธอตอนนี้เธอพักอยู่ที่โรงพยาบาลแหลมฉบังคือต้องเข้าโรงพยาบาลเลยนะครับคือเมื่อวานนี้คือในส่วนของวันนี้คุณผู้ชมครับก็จะมีการนำหลักฐานนะเดี๋ยววันนี้จะนำหลักฐานเข้าไปแจ้งความที่สภ.แหลมฉบังเพื่อดำเนินคดีกับผู้ก่อเหตุนะครับว่าแม่
อืม
เนี่ยนะขับขี่รถอย่างไรนะให้หัวร้อนแบบนี้คือกับแค่การถอยแล้วก็รถเขาไม่สามารถที่จะถอยช่วยได้เขาก็บีบแตรเตือนเป็นการเตือนโดยดีนะครับแต่สาวรถเก๋งเนี่ยก็อารมณ์ปรี๊ดอารมณ์ร้อนถือไม้ออกมาทำร้ายร่างกายก็แน่นอนละครับผิดกฎหมายนะฮะแบบนี้
อืม ค่ะ อาจจะหงุดหงิดเพราะว่าเข้าหมู่บ้านผิดด้วย หาหมู่บ้านที่จะไปไม่เจอนะคะอ่ะนอกจากจะต้องใจเย็นๆแล้วนะคะตอนขับรถเนี่ยขับรถก็ต้องเคารพกฎกติกาด้วยไม่งั้นจะเกิดความสูญเสียมากมายเกิดขึ้น
พี่ภาวนาแซวมาบอกว่าต้องให้สาวขับรถเก๋งทานยาคูด้วย <laughs> จะได้อารมณ์ดี
จะได้อารมณ์ดีใจเย็นๆกันนะคะ
นะฮะ